กล่าวแต่คำทำนามาเป็นมิตรประกอบกิจไรนะ โอ้หน่อยหน้ามานานเลย ชีวิตตาหน้าอนาถมาคาดใหญ่มีลูกชายหนึ่งสองคน อ๋อนี่พอทนสู้ไป นพดลคนปีตอนนี้เรียนนายรอยดอนลูกน้อยมันก็แปลม หนุ่ยหน้าทั้งดำทั้งไทย ส่งลูกชายเรียนนายรอยคอยทนไปนะเห็นใจช้ำชอก อ๋อมึงต้องออกโรงเรียนอันนี้จะดอล อนาคต ลูกพอจะหมดสูญ อันนี้จะอนาคตไอ้ดอนจะหมดสูญจะดุนไปได้ เพราะมึงไม่อ่านเขียน อาดีดอน พอนี่ก็มีลูกทั้งหมดสองคน คนแรกกันนพดลเรียนนายรอยอยู่กรุงเทพ คนที่สองนี่ก็คือ มึงเลยดอน แม่มึงอีเชียงตายไอ้นั่นเนี่ย ซึ่งกูนี่แกอยู่ตั้งเมียก็ไม่อ้าเดียว พอเคยอยู่ตื่นเลยว่าปะนั้น ไม่ไปหน้าเดียวไม่กูบ้านลาก็ไม่ไปเดียว ไม่ตีห้าเมียไม่เคย แต่กูเห็นดูตอนเออเห็นดูมึง เออไม่ทราบว่าพ่อสงสารอะไรผมอ๋อมึงคนไม่ เรียนนะพอได้มส่งต้องออกมาทำงานส่งปีเรียนจบนายรอย คนที่ต้องผีมึงถ้าจบนายรอยมาเดียวคนที่ต้องภาคภูมิใจนั่นก็คือมึง พอมึงทำงานส่งตั้งปี เออ พอนี่ดีใจที่ยังลูกใจตั้งปี ถ้าวิญญาณแม่มึงเห็นก็คงบายใจนะ ว่ามึงนั้นอยู่สุขสบาย แต่ก็ต้องเสียใจว่าไม่มีการศึกษา ไม่ตีทำซื้อมัน เออสวัสดีกันตอนเช้าเช้าเออตอนแรกผมก็สวัสดีก่อนนะพ่อสวัสดียามเช้าเออสวัสดีลูกไอ้ดอน อืม เออ หวัดดีตาเออหวัดดีนะลูก เออหวัดดีลูกในทิ้งไหว้ปลาเลยท่านเอออืม ทำไงทิ้งกูว่าเดี๋ยว วันนี้มานั่งซ้อมหน้าซ้อมตากูบายใจ แต่ไอ้โดนไอ้เดช ไอ้นู่นนุยไอ้นู่นเนต ไอ้เทงไอ้เทศ กูนู่นุยกับนู่นุยปักอีเจ้ไอ้นู่เน็ต ไอ้โดนกับไอ้โดนปักอีเจ้ไอ้เดช ไอ้ติงกับไอ้ติงปักอีเจ้ไอ้เทศ เทศอันทวดมันเลยห้อง แล้วมึงไปบอกไอ้เลย แต่แรงปานนั้น แต่เบื่อโย่เดี๋ยวติดไอ้มาสักกำมัน เดี๋ยวกูแรงปานนี้มาแต่บ่ร่มต้มทำเดี๋ยวเคยไม่พักทำเท้าทำเทศทำเทศ แรง อันวันนั้นกูกินข้าวอยู่ในครัวเมื่อ พอได้ชนคำหนึ่งคนข้างรื่นเดินผ่านตาคำนางหน้าบ้าน ก็ตามว่าทำไรกินนะตาคำ แกงขี้ตาขี้เพลด กูรักทั้งครัว ขี้ปลากับขี้ปลาปักตรงใช่ขี้เพลดก็ไป อยู่ที่ตาคำเพ่กูบอก แล่งปนีมึงรู้ไหมเต็งนึกตึงเคยนึกตึงเคย นางสาวไทยคนโกนพรทิพย์ไหนยันกนก เพื่ออ้อนักชื่อข้าวตามปนันเมื่อนะ คุณพรทิพย์ทำไมคุณไม่ชอบอยู่เมืองไทยอ่ะ พรทิพย์ว่าเพื่อพรทิพย์ว่าอ๋อ หนูอยู่ไม่ได้เพราะเมืองไทยมีแต่ยาเสพติด ไอ้ไรก็ว่ายาเสพติด ไอ้ไรเรายาเสพติดยาเสพติดในแต่บาทหลวงอันทำแรงไม่ชัด เมืองไทยอยู่ไม่ได้มีแต่ยาเสพติดไม่ว่าไปที่ไหนยังแต่ของเสพติดทั้งนั้นเลย ขนาดบนเครื่องยังมีของเสพติด บนเครื่องบินไม่บนเครื่องแกงโอ้ กันบนเครื่องแกงมันได้เสพติดจริงอะไร เออเนี่ยตาคำเราปนันโย มึงอะแต่เดือไปเหลืองเหลือง อันเด็กเจ้าเรียกว่าไปเจ้าในลาดอ๋อมัน มึงไปเจ้าก็ใส่ลาหน่วยในลาดกูไปเจ้าแม่การมารู้อยู่กันดิดว่าปรือ แม่กาใกล้เนี่ยล่ำพอพบหน้ากูเอามาเนอะมาทำเร่อมากับเคอมาเมื่อเด้อ ทำแบบนั้น กูตั้งรักไม่ทันกูช่วยเนี่ยล่ำได้กูตามลบ ตามว่าเรือเออแม่ค้าเนี่ยล่ำนี่บอกเท่าดออ๋อ แม่กายิ้มแก่ตายโอ้งแล้ว เดี๋ยวรบก็ได้เพื่อเห็นหนุ่ยอันเดี๋ยวไปรบก็อยู่ใน ร้านค้าอะไรปะนั้นเลยโอ้กูไปร้านค้ากูไปรบมาแล้ว พลือแล้ว กูไปซื้อไวตามินเนี่ยเองไวตามินเออกูซื้อไวตามินกลองนึงกูโจรถเรียบร้อยเดินดูดมาถึงกูตังไอ้แม่ค้าสิบบาทกว่าแม่ค้าไปเลยนี่ขาไวตามินแกบาทสามสิบกูว่าสิบบาทแกว่าสามสิบ กูว่าตันยาคากำไรเกินควรนะกูควงใต้วงเนี่ยแกว่าสามสิบกูว่าสิบบาทนี่กูซื้ออยู่โย อ่ามึงมึงว่ามึงซื้ออยู่โยเออแกว่าสามสิบ กูถามว่าเหลือสามสิบหรือไวตามินขวดนึงแกว่าไวตามินสิบบาทแกไม่เที่ยงแต่ที่กูกินนั้นไอ้เลยกะทิชาวเกาะงง กูว่าเลี้ยวช่วยเมือกเมือกอันนี้ละท่ะ โย่เถี่ยหนุ่ยเปรตนี่พี่ เอออันคนตกตกก็นอนกับเมียคนตกตกก็ไปโลกบ ไอ้หนุ่ยคนตกตกได้ไม้ขาแค้นขึ้นบนดนมึงไปถ่ายไรกูไปลักตีลิ้นกูเลยอ้าว ลิ้นน้อยลิ้นสัตว์ป่าหายากย่างไอ้เทียงบนดนไม่มีอ่ะอยากพลือไม่มีมันสัตว์ป่าสะหวนมันไม่มีลิ้นนั้นย่างบนดนก็ขึ้นไปเลยขึ้นว่าเปลือคนตกตกระวังทางลิ้นลื่นกับไม่ใช่ลิ้นอ๋อ เออผิดอยู่ที่กูแล้วเทีย แล้วเข้าใจผิดไอ้หนุ่ยเรื่องเรื่องเออพี่นุ้ยเข้าใจผิดอยู่เรื่อยเป็นอะไรนะอัน อันมาบอกผมเลยเช้าว่าในเซเว่นบานดอนก็ขายรถเร็วแต่จริงก็ขายรถเร็วในเซเว่นบานดอนเขาขายเบอร์ใดกูเข้าไปซื้อไอ้สโมกี้ใบก็ตามถามว่าพลือพี่เวฟไหมคะ ฮะ เขาถามว่าพี่เวฟไหมคะ มึงตอบว่าพลือกูว่า ไม่เป็นไรน้องพี่ขี่ฟีโดมาแล้วอ๋อ พอคุยออกมันตามเราตามมาเพื่อรับบิ๊กไบค์เพิ่มไหมคะ มึงว่าเพื่อไม่เป็นไรน้องพี่ก็มาซื้ออื่นอ๋อ โย่เทียหน่วยต่างเพของเขาเออแต่ไม่แจมันดูเรื่องสักสิ่งหนึ่งเด็ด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  พี่นุ้ยเนี่ยให้ได้ทะเลาะกับพ่อชอบตาคำนี้ เออ เดี๋ยวกูเกลียดเป็นต้นทุนอยู่แล้ว พ่อครับวันนี้ พี่นพดลส่งจดหมายมา ไอ้นพดลส่งจดหมายมาว่าเพื่อลูก พี่นพดลส่งจดหมายมาว่าจะขอเงินสักสามพันนะก็จะตัดชุด เพราะพี่นพดลนี่ก็จบแล้วอ๋อแม่เอ้ยแม่ นี่น่าส่งลูกไอ้จนเรียน นี่จบแล้วสามพันนี่น่าจะเป็นสามพันสุดท้ายเลยในกัน ซื้อชุด เออ แล้วเงินไหนอะครับพ่อ ลำพังจะกินข้าวแต่ละมื้อเนี่ยก็ไม่มีอยู่แล้ว เออตังน้อยลาวอะเดนุย เออตังน้อยเนี่ยเอาอย่างนี้ดีไหมครับพ่อ ผมคิดไว้แล้วว่าเงินสามพันนี้ผมจะไปยืมกลอยเขา อีกลอยลูกอีจันนะ ใช่ครับพ่อ วันนี้ผมได้ข่าวว่ากลอยเขาขายหมูได้ครับ อ๋ออีกลอยขายหมูได้ไปยืมก้อนสักสามพัน ถูกต้องครับพ่อพ่อว่ายังไงบ้างครับอ๋อไม่ใช่ปัญหาลูก มึงไปยืมนะก็โซกันแม็ดแล้วนะเออตั้งตั้งเพนี้ ว่ามึงกับอีกลอยอันข้าวกันแล้วอันนี้ก็นู่กันแล้ว ไอ้นุ้ยก็ไปเรื่องนึงแล้ว เออไม่ใช่ปัญหา กูกับไอ้ชมโค้งนั่นกัน กันแล้วอ๋อมึงอย่าเดี๋ยวปล้ำแต่เมียไอ้ชามมัน เออลูกมันก็ยังดูมึงจะไปมั่วเมียเขา อ๋อไม่เกี่ยวไอ้จริง คนเรานี่มั่วเมียเพื่อนดีว่ามั่วแม่ไม้มึงรู้พรือลาวมั่วเมียเพื่อนดีว่ามั่วแม่ไม้มึงคิดแล่มึงจีบแม่ไม้คนหนึ่ง ครูจีบโซโทจีบอบตจีบกำนันจีบ ผู้ใหญ่จีบผ่านรุ่งจีบ มึงคิดเลยว่าปืนไม่รู้กี่บอกนู่นเยเล่งมาอยู่ที่หัวมึง แต่ถ้ามึงจีบเมียเพื่อนหรือวางแต่ปืนพวกมันบอกเดียวนะอ้าว เออหยัดแม่มหน้าวุ่นกันไก่หนุ่ยพี่นี่เออเพราะฉะนั้นจีบไปเลยนี่ไม่เกี่ยว กับไอ้จ้ามันกูทำบายบาย ไปแต่โลกันมึงไปยืน ไม่ทันเย็นนะผมกลับพ่อเออมึงไปแต่ลูกนะอย่าให้ตันคำ ลาก่อนก็พ่อตอนเย็นกลับมาเออควักบอก อีจันกันว่ากูคิดถึง ครับพ่อ นั่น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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย เดี๋ยวไปเรื่องนี่คนแก่ๆนี่กูเกลียดไปเลยอันแม่เต้ากูกันได้ตายคนเลย อย่ากันกูเกลียดนี่อยู่กับคนแก่ๆนี่กูไม่บายใจเลย พลื้อลาวเอาไหมกูไม่ชอบ คนแก่ๆบางทีกินข้าวเร็วทำว่าไม่กินข้าวที่ก็จะทำลืม ว่ากินข้าวเร็วว่ากูยังไม่กินที่กูว่าต้นกินเร็วเล็กเดียวใจว่ากูไม่กินที่ เอาไม้ก็ลาวกินน้นก็ลาว พออยู่สักพักไอ้นู่นนุ้ยกูอยากข้าวกูว่าต้นกินเร็วไม่กินที่ สามหุ่นแตกเลือดก็ไป พออยู่อยู่ไอ้นู่นนุ้ยเปิดทีวีที่ยายเล่ตั้งตองกูว่าไล่เรื่องตายโอ่งได้เลยอย่าเตือนอ๋อ ใส่ลาวเหรอเดี๋ยวกูเกลียด อยู่ไอ้นู่นนุ้ยกูจะปุงกี้ หน้าที่อันโครท่านไอ้เทงอันโครไม่ท่านงำปานลงตรงนั้นอ๋อ ไปน้อยเลวยามึงตายแล้วพรื้ตายลงจากเรือนพลัดได้เรือนตายว้า ไอ้นุยบ้านยังได้เรือนมันโลตัสไม่กูหลักเรือนเอง ได้อยู่นี่กูเลือนไปอยู่นู่น ทีนี้แกจะพุ่งเดียวอะตั้งไม่เห็นพุ่งตีละกาหัวลง กูเล่นมาพบพอดีกูโกเจ้าเม็ดยาพลัดได้ยาพลัดได้กูเล่ซ้ายเล่ขวาไม่เคยกูโยนเข้าลอยใต้พ้นอ้อ โยนเข้าลอยยามึงเออ ไอ้หนุ่ยนี่ไม่จะผมลำปลีดมันเวนแอะ สาธุบาเตะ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  ได้ด่ากูกูเชงได้ตายเอาจนเชงที่กูตีเข้าที่เคยตายคนอ๋อ เออนี่กูย้อนได้จะคิดแต่กำยามานี่ยามานี่ ปันซื้อลูกได้นุ้ยฮะ นี่เดินคิดเลยว่าตอนนี้น้องดอนนั้นคบอยู่กับยายจันเอ้ยน้องดอนคบอยู่กับน้องกลอยนั่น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  ถึงอีกไม่นานน้องกลอยกับน้องดอนนั้นก็แต่งงานกันนั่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 น ถึงเตือนกับพ่อไหมเอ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 ยายจันกับแม่ไหมเอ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 เดินคิดเล่ได้เกิดขึ้น ไอ้ได้ลูกเด่นนุ้ยอ่ะ เอาใจอยาก ว่าเขาวิแต่งงานกันไอ้น้องกลอยกับน้องโดนนะถึงยายจันกับแม่ไหมเอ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  เดินกับพ่อไหมเอเอเอ ถึงที่นี่พอได้อยู่เดือนเดียวกันถึงปัดพลื้ไอ้นุ้ยอ่ะ ว่าต้นได้ย้วยกันนะ ย้วยปันซื้อเดี๋ยวนุ้ย ย้วยกันในเพชรนั้น ย้วยซื้อก็ว่าย้วยกันในเพชร ในเพชรไหนเอาไม่ก็ใจจริง เออ เดินรักไม้นะครับใหญ่ยันโอ้กูชอบอยู่นั่นแล้วแหม เดี๋ยวกูย้อนให้ได้เองไม่ปะนะเออมึงได้ไงกูเดี๋ยวหน่อยนะเออไม่อย่าปะนะ เออไม่ความบัดชัดเจน ไปจริงไปเดี๋ยวจะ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  เออเดี๋ยวหน่อยเออมึงบอกอีจันกันกูคิดถึงอ่ะครับไม่อย่าปะนะไม่อย่าปะนะ แต่คำนี้ต้องได้กับเจ้าจันนั้น เดี๋ยวร้อยกว่าป้าไอ้นุ้ยเนี่ยชอบเลยโยนให้คนแก่ได้กันเลยมีเว้นลงจริงเหรอไม่เกี่ยวกู นกไปหน้าจริงเอออย่าเจ้าเครียดอ๋อ นกไปหน้านะเอออย่าเจ้าเครียด นี่กูว่าไม่มาหาเมียนั่นแล้วไอ้ไปเยี่ยมเมียที่ เมียน้อยอยู่ตามเนี้ย เนี่ยอยู่ริมน้ำตรงนี้กลางร้านเจ๊จ้อยนี่ว่าเดินไปเพื่อนกูที่ว้า ไปเยี่ยม อ๋อนี่มึงไปเยี่ยมเออไปเยี่ยมสักที ไม่มาปีเรื่อยแล้วมาอยู่อยู่เปลือ อ่าไปกันนั่นเดินสองคนอ่าเออเดินมาเพื่อ ไปอ่ะไปอ่ะเอามามาจริงมา เออ มาจริงมา โอ้ช่วยนายหน่อยนะนี่รันช่วยช่วยพี่ตามนี้เออมาจริงมา อ๋ออยู่อยู่บ้านมาอีกครั้งหนึ่งนั้นอลิซาเบธ เออลิซาเบธ ชื่อพลือก้อยหน่อยเมียมึงอลิซาเบธว้า ชื่ออลิซาเบธนะเออลิซาเบธ พี่หนูหน่อยมาแล้วนี่อลิซาเบธ ต้องกลุ้นกันเลยเหมือนอลิซาเบธ อ้าว รู้ถึงโกโตและตายโอ้งมึงอลิซาเบธ มานี่ที่น้อง หน้าหวามันยังจำชื่อไม่ได้ที่มันปอเปลี่ยนเรียกชื่อเดิมว่าเรียกมาเล่เอออีเปรตอ๋อ ชื่อเดิมนะเอออลิซาเบธพี่น้องหน่อยมาเอ้มามาน้องมาอืม ชาติแม่เอ้ยแม่ ไม่มากันเลย นี่เราอยู่ซื้อกินซื้อไม่มาซื้อปีซื้อแล้ว ไอ้ยา ไอ้หนุ่ยเมียมึงไม่มานานลุงพุ่งจังกวนนะ ลงพุ่งไรกูเล่มันมองอยู่ มึงตองอลิซาเบธ ใช่จันทอง แหม่ม กูไม่อยู่ปีเหลือมึงตองกับใคร ไอ้อลิซาเบธ มึงบอกปีนู่นหน่อยนะว่ามึงตองกับใคร มึงบอกปีนู่นหน่อยว่ามึงตองกับใครมึงบอกเดี๋ยวนี้ กูมาอยู่ปีเหลืออยู่อยู่รับมาตึงมึงตองมึงตองกับใครพี่นู่นนุย ท่านอย่าลืมฉันไม่อยู่ปีเหลือกันจริงแต่เพื่อนตันข้างบ้านฉันออกปากใครก็ได้ช่วย ออกปากเอาก้นข้างย้อนแหละเตงเมียกู แม่เอ้ยแม่ พี่นู่นหนุ่ยตันมาแล้วดีเลยฉันจะปุ่งเกิดพอดีโอ้ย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  ท้องกับไก่ไม่รู้มาเกิดกับกูแล้ว ได้ตายแหละหนุ่ยมึง มาเกิดลงบันกูอย่างที่นี่ เตงไปตามหม้อเที่ยเออตามหม้อเที่ยเมียกูเกิดเนี่ยช่วยเที่ย ไปตามหม้อเออไปตามหม้อให้กูเที่ยถ้าหม้อไม่อยู่มึงพาใครมาก็ได้ถ้าหม้อไม่อยู่พาใครมาก็ได้เออเออกูไปตามเองหม้อไม่อยู่ตามใครมาก็ได้เออช่วยเด็กช่วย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  เออเชิญทางนี้ครับเชิญทางนี้ เออเออเชิญเชิญเชิญ น้องตัวนี้อุ้ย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 จนจนจนนู้ปีเตงไปป่าหม้อมาแล้วเออเชิญทางนี้ครับคนกลางโรงเล็กเออเออเชิญเชิญเชิญเออ กูบอกว่าเพื่อนเอง หม้อไม่อยู่พาเคยมาก็ได้ แล้วเนี่ยตำรวจ แล้วตำรวจอยู่ในโรงพักไปยืนจีบนางยาบ้านอยู่กูพามาพ้น แต่ใจไม่อยากนางยาบ้านมาล้ำ ท้องนานแล้วยัง กินข้าวแล้วไหมตำรวจ กูเลยตายลงบนเมียกู สงสัยเกิดแล้ว กูว่าป้ามาปิดคนเลยเด็กนะ เดี๋ยวเราจะทำคลอดให้ ไม่ต้องห่วง